อัน
ครับเดี๋ยวผมขออยู่ตรงไหน
ช่วยลำเลียง เออไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่ข้างล่างอ่ะ ข้างบนนี่จบแล้วเนาะ
ขึ้นมา10 ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ย้ายไปเนี่ย
ขอเมตตาตลอดแล้วขนลงส่ง
ครับ
สาธุครับสาธุ
เบาเบาลง
ผมพันตำรวจโทคมกิจเจสารรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สายครับ
นายรุชัยแก้วสอนสาธารณสุขอำเภอแม่สายครับ
โอ้ก็ว่า
วันนี้ไปลงนายกของพ่อ
สบายดีครับ ดีใจโอ้ยเป็นบุญ
ผมมาขออยู่ด้วยแล้ว
โอ้ยไม่ได้ขอเลย ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมสิรสา นิพพานะ ปัจจโยโหตุเมนิจจัง วันทามิปัปพัตตกุฏถัง คุณวิเศสัง วิมัง สิรสา นิพพานะ ปัจจโย โหตุเมนิ พระธาตุขึ้นไว้ที่บน สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอกาสะกามามาพันเตสาธุสาธุโอกาสะกามามาปรามงคลบัดนี้หมายมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญญลักษณ์ คุณพระธาตุเจ้าดอยตุงคุณพระธาตุเจ้าดอยเวาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมโดยคณะศรัทธาสาธุชนได้ห่มผ้าองค์พระธาตุเจ้าดอยเวาขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จุงมาเป็นตบะเดชะเป็นพระราชพ่อพระเจ้าพรหมมหาราชพ่อพญาพังคราชและตลอดไปจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายใหญ่น้อยจุงได้มาปัตตานได้อธิษฐานบารมีองค์พระธาตุเจ้าดอยเวาอยู่ดีกินหวานปราบแพ้ข้าศึกศัตรูหมู่มารขออาราธนาบารมีท้าว สนีอโรคาสุขิตาหนทัสสะสัพเพหิยาติติพุทโธอายุวันโนธัมโมอายุวันโนสังโฆ โลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิ
หลายวัดนี่นะ เรื่องที่ ห้วยจับกั้งนะครับ
อ้าวอนุญาตเฉพาะโยมผู้ชายนะครับโยมผู้หญิงเดินออกข้างขวาเลยนะครับ ทาคโจ สิทธิลาโภสิทธิเตโชชโยนิจาเตสัพพะกัมมังปัสสิทธิเม
มา
ทาบเลยครับ เอาเข็มกลัดให้ด้วย อ้าวเริ่มไล่เลยครับดึงเลยครับให้ตึงๆเลยเดี๋ยวถ้าเหลือก็จะกดตรงนี้ เพราะว่ามันจะต้องอ้อมอย่างนี้เลย
มา
เตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะปรานุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมสังฆานุภาเวนะพุทธกัจจยานุภาเวนะที่นาสานุภาเวนะ
โอ้ชลอสาม7,000 ล้าน
ยังสามินาอนุโมทิตาพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ได้ยำมดยำแมงก็ดีหรือได้ตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ขอกราบขอขมาต่อองค์พระธาตุเจ้าดอยเวาพร้อมโดยขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้อย่าให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมขอให้ได้เป็นนิวรณธรรมกรรมมันแก่กาทัดห้ามสามอย่างไปนิพพานโดยสาธุสาธุสาธุ
มงคลของทางวัดพระธาตุดอยเวา ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เดินทางมานะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้จุดธูปเทียนบูชาองค์พระเจ้าอินสารขอเจริญพรครับ แด่องค์พระเจ้าทองทิพย์ ทิยาโมเลสังกยานังนันทิวาทโนเอวังตวัง โหหิชยาสุชยมังคะเรอปรันตเท ปาทักขิเน ก่อนพ่อท่านพระครูสัทธรรมโกวิทครูบาดวงแสงรัตนมณีและก็พ่อนายบุญยืนแม่นายปิ่นแก้วเจ้าของตลาดแม่สายในสมัยนั้น ก็รวบรวมปัจจัยบูชารู้สึกจะประมาณ 9,000 บาท หลายปีก่อนเมื่อประมาณสักปี 2537 ก็มีคนจะมาขโมยครั้งหนึ่ง จนหลวงลุงหรือเจ้าวาดที่มรณภาพไปก็ได้ให้ทางกรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบอายุปรากฏว่าอยู่ในสมัยพญาแสนภูหรือพระเจ้าแสนภูเชียงแสน อายุได้ประมาณ700กว่าปีปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้ วันที่ 13 เมษายนของทุกปีจะมีการอัญเชิญทางเทศบาลตำบลแม่สาย จะได้อัญเชิญแห่รอบเมืองเชียงรายแห่รอบเมืองแม่สาย แต่2ปีนี้มีโควิดก็เลยไม่ได้แห่วันนี้ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยคุณนายได้สักการะได้กราบไหว้ขอพร พระครูบาบุญชุ่มเวลาท่านมาแม่สายหรือข้ามมาฝั่งท่าขี้เหล็กหรือฝั่งไทยนะครับข้ามจากท่าขี้เหล็กท่านก็จะมาขอกราบอยู่เป็นประจำกับหลวงพ่อสมัยก่อนก็เก็บรักษาก็มีโอกาสในวันข้างหน้าก็จะสร้างพระวิหารประดิษฐานท่านแต่ว่าสมัยก่อนก็มีความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยทุกวันนี้วัดไหนมีสมบัติดี ก็ต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเพราะเจ้าวาดก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นมรดกตกทอด อย่างวันนี้จริงๆแล้วปกติก็คนจะเต็มวัดนะช่วงนี้โควิดไม่มีคนปรากฏว่าเณรก็ลืมตั้งองค์พระนี้ไว้ซะตั้งแต่เช้า อาตมาก็ออกวัดไปปรากฏว่าเปิดดูกล้องไม่มีใครสักคน <laughs> ก็ยังเป็นห่วงนะครับท่านนายกชัยพรครับ ยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัโมจา สุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาเรื่องถ้ำหลวงหรือหมูป่าที่ติดถ้ำตอนที่ค้นหานะอาตมาก็ไม่ค่อยได้เจอท่านเพราะว่ามันชุลมุนวุ่นวาย แต่หลังจากที่เด็กๆน้องๆหมูป่าที่มากับผู้ปกครองในวันนี้ออกจากถ้ำมาแล้วเด็กๆออกถ้ำมาเนี่ย มันเป็นความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อาตมาภาพหรือทุเทนเนี่ยคาดไม่ถึงเพราะในขณะหนึ่ง มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของธุรกิจ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่ในขณะเดียวกันผู้ปกครองกับเด็กๆเนี่ยก็ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีแม้กระทั่งว่าจะคุยในเรื่องรายละเอียดในขณะนั้นก็ได้เข้าร่วมประชุมหลายครั้ง อาตมาเองก็เข้าประชุมด้วยที่กระทรวงวัฒนธรรม มีหลายท่านหลายคนที่เข้าร่วมประชุมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรี หลายคนก็เกิดความสงสัย เรื่องหมูป่าทำไมมีพระเข้าไปประชุมทุกรอบ บางคนก็มองเป็นเรื่องที่ไม่ใช่กิจสงฆ์ แต่หลายคนก็มองเป็นเรื่องผลประโยชน์กับวัดอะไรต่างๆมากมาย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น ถ้าไม่มีพระดูแล รับรองวันนี้เราจะไม่ได้เจอเด็กๆเราจะไม่ได้เจอผู้ปกครอง เราจะไม่ได้มานั่งคุยพระธาตุจอมกิตติโยม ก็ไปนั่งคุยกันสองคนกับท่านผู้ว่าปัจจุบันนี่เลยว่า เราจะมีวิธีไปยังไงดีไอ้ขั้นตอนต่อไปที่มันจะเป็นภาพยนตร์เข้ามาเพ่ เข้ามาใกล้ๆอยู่ไก่และบะหันแต่ท่านผู้ว่าคงจำไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ โตแล้วเนาะอีกหลายๆคนก็เรียนหนังสือแล้วก็ช่วงก็เป็นมูลเหตุจริงๆว่า2 ปีกว่าที่ผ่านมากับเรื่องถ้ำหลวงจนปีนี้3 ปีเนี่ย มันมีอะไรมากมายที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้โดยที่หลายๆท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันสลับซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนมันมีแต่ปัญหาแต่ก็ได้รับการแก้ไขรอดในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมการเข้าประชุมในโยมมันเวลาเราไปมีผู้ใหญ่เยอะบางทีมันพูดไม่ได้พระก็พูดไม่ได้ก็ต้องหาตัวแทนไปฝากทางท่านวัฒนธรรมว่าคงจะมีโอกาสได้นำเรียนท่านได้เข้าไปปรึกษาแล้วก็พาผู้ปกครองไปพบท่านเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยช่วงไม่กี่วันมานี้หนังของ Netflix ก็เพิ่งถ่ายเสร็จไป ก็อาจจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับวันนี้ดีใจที่ผู้ปกครองเนี่ยตั้งใจที่จะมาเพื่อที่อยากจะมาเจอท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับ ยกที่ไม้ผมปลูกเองเลยนะครับปลูกที่สวนใครอยากไปเห็นอยู่หน้าวัดพระสามนะครับตอนนี้10 กว่าไร่ ดาวเรืองที่ขายทั้งหมดในจังหวัดเชียงรายบ้านเราก็ปลูกได้ ไม่ยกไปเลยเหรอยกไปไกลๆสองคนถือว่าทำโรงเรือนแล้วปลูกสวยมากครับเดี๋ยวมีโอกาสที่จวน <laughs> เผื่อได้นึกถึงเห็นดอกไม้แล้วนึกถึงเด็กเลยครับท่าน <laughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญยรัตน์คุณนายบุษบาบุญยรัตน์พร้อมด้วยครอบครัวและหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอแม่สายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ที่เดินทางมาวัดพระธาตุดอยเวาขอเทพบุตรเทพธิดาเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษายังผืนแผ่นดินไทย ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลปกปักรักษาให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยทำสิ่งใดก็จงสำเร็จทำสิ่งใดก็จงสำเร็จขออาราธนาพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพองค์พ่อขุนเมงรายมหาราช ตลอดไปจนถึงองค์พ่อพระเจ้าพรหมมหาราชพ่อพญาพังคราชสิ่งใดที่เป็นอัปมงคลจงพ้นไกลสิ่งใดที่เป็นมงคลจงเข้าหาท่านผู้ว่าบุญบารมีทุกเทวสถานทุกทิพยวิมานจงโปรดประทานพรให้ท่านมีความสุขความเจริญขอองค์พระพุทธปฏิมาเป็นแสงสว่างนำทางให้เกิดสติปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางให้เกิดความรู้ความสามารถในการที่จะบริหารจัดการบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด
หน่อย ยังไงสบายดีกันนะครับ ผมเหมือนเดิมนะมีอะไรติดขัดเนี่ยมาคุยกัน นะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย